คลิปนี้นะครับ วิธีการใช้ล็อคความเร็วของ S1000 นะครับ ดูตัวนี้ไว้นะ ตัวนี้ เปิดใช้ปุ๊บแล้วเพิ่มความเร็วยังไงครับ ลดความเร็วลดยังไง จะยกเลิกทำยังไง เนื่องจากนะครับมีพี่ๆน้องๆนะครับ สอบถามโอเข้ามานะครับทาง inbox บอกว่าช่วยแนะนำการใช้ Cruise Control ล็อคความเร็วของ S1000 หน่อย ก็คลิปนี้นะครับ จะมาทำวิธีการใช้ Cruise Control นะครับ หรือว่าระบบล็อคความเร็วของ S1000 นะครับ มันก็ไม่ยากครับ แล้วก็ความเร็วที่ใช้เนี่ย ผมแนะนำความเร็วสักประมาณ 40-50 ขึ้นไปนะครับ ให้แบบว่า รอบเครื่องมันเดินสม่ำเสมอนิดนึงนะฮะ ทีนี้ขั้นแรก สมมติผมจะล็อกความเร็วที่74นะ ก็ง่ายๆครับ เราไปดูสวิตช์ฝั่งซ้าย นี่ครับ ดูตัวนี้ไว้นะ ตัวนี้ เปิดใช้ปุ๊บ ดันขึ้นมาครับ แป๊ก หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด ตัวนี้นะครับ ขึ้นไปข้างหน้า แล้วก็มาดูที่หน้าจอครับ จะมีตัวสีเขียวขึ้นเห็นไหม อันนี้คือล็อกความเร็วแล้วนี่ไงผมปล่อยมือฝั่งคันเร่งให้ดูเลยนะ นี่ แล้วยังไงต่อ แล้วเพิ่มความเร็วยังไงครับ เพิ่มความเร็วก็แค่นี้นะครับ ดันตัวนี้นะครับ ดันไปข้างหน้า เห็นไหมมันจะเพิ่ม77มันจะเพิ่มทีละ1ละ1ละ1ไปเรื่อยๆนะครับ ผมดันอีก สมมติผมอยากได้สัก80เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นะมันก็จะอยู่ประมาณนี้บวกลบ1นะครับ ทีนี้อยากได้สัก90ก็ดันไปอีก2เป็น3เป็น4เป็น5น่ะเป็น8เป็น4แล้วเป็น6เป็น7เป็น8เป็น9นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเห็นไหมมันก็ขึ้นมา นี่ครับผมล็อกความเร็วที่90ทีนี้เอาพี่ลดความเร็วลดยังไง มาเหมือนเดิมครับ มาสวิตช์ที่ตัวนี้ ดันมันลงมา เห็นไหมดันลงมา เห็นไหมมันเห็นไหม ดันลงมาดันลงมา เห็นไหมเห็นไหมมันก็จะลดแล้ว สมมติอยากได้สัก70ดันลงมา เห็นไหม ดันลงมา เห็นไหมมันก็จะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพิ่มแล้วก็กดกดกด กดเพิ่มขึ้นไป แค่นี้เองครับใช้โคตรง่ายเลย อ้าวแล้วทีนี้เราจะยกเลิกทำยังไง ยกเลิกนะครับ ก็มีอยู่หลายกรณีกรณีแรกนะครับแตะคลัตช์ฝั่งนี้ แตะคลัตช์นะครับมันจะยกเลิก แล้วก็กดเบรกฝั่งนี้มันก็จะยกเลิกแล้วก็กดเบรกเท้ามันก็จะยกเลิกให้นะครับ ยกเลิกให้นี่คือยังไงก็คือจะ ยกเลิกการทำงานนะครับสวิตช์สีเขียวเนี่ย มันจะหายไปแล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งสวิตช์อะไรตรงนี้แบบของมันเลยนะก็คือให้สวิตช์เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยของมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะยกเลิกเดี๋ยวผมจะกำคลัตช์ให้ดูนะสวิตช์ สัญลักษณ์ของไฟสีเขียวเนี่ยมันจะหายไปดูนะ เห็นไหม หายไปแล้ว เราแตะคลัตช์นิดเดียวเองมันหายเลย ทีนี้เอาพี่เราจะกดใช้ยังไงต่อเราก็แค่กดสวิตช์ตรงนี้กลับดันเข้าไปเหมือนเดิม เห็นไหมมันก็จะมาแล้ว ใช้โคตรง่ายเลยครับทีนี้ในกรณีที่แตะเบรกมันจะยกเลิกไหม เดี๋ยวคอยดูฝั่งนี้นะ ผมจะแตะเบรกนะ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะหายไป ใช้โคตรง่าย แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะใช้มันใหม่ก็แค่ดันมันกลับไปเหมือนเดิมปุ๊บ มันก็จะมาแล้ว ทีนี้ ผมแตะเบรกเท้า เห็นไหมหายไปยกเลิก มันใช้โคตรง่ายเลยครับ แค่นี้เองนะครับ Cruise Control แล้วเราก็ไม่ต้องไปปิดแล้วเราก็ไม่ต้องดันสวิตช์นี้กลับมานะครับหรือว่าเราจะดันกลับมาให้แบบเดิมก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ผมเนี่ยผมจะเปิดไว้ตลอดเวลาขับทางไกลหรือว่าไปขี่เล่นทริปเนี้ยนะครับ ถึงเวลาเมื่อเราก็แค่ดันสวิตช์อันเนี้ยปุ๊บ เนี่ย แค่นี้เองมันก็จะล็อกให้แล้วเราก็ผ่อนคลายบนรถอะไรได้สบายเลยนะครับ ง่ายมากๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็มีเพียงเท่านี้เนาะสาธิตการใช้ Cruise Control ของ S1000 นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้โอทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับโอไรเดอร์นะครับขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ